สวัสดีนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชม การจับเสียม นะครับก็คือก่อนที่เราจะฉาบ เราจะต้องมีการจับเสียมก่อน แต่การจับเสียมนะครับจับเสียมก็มีหลายอย่าง เพราะนี่ที่กำลังทำอยู่นี่นะครับเป็นวงกบอลูมิเนียม วงกบอลูมิเนียมคือเราต้องฉาบแล้วก็ เราต้องจับเสียมแล้วก็ฉาบก่อน ถึงจะมาทำการติดตั้งได้ แต่ถ้าเป็นวงกบอลูมิเนียมที่มันสำเร็จรูปนะครับ เราก็สามารถยกมา ติดตั้งได้เลย นะครับก็คือหลังจากเราตั้งเสร็จ เราก็สามารถก่อฉาบได้เลย แต่กรณีถ้าทำในลักษณะนี้ ต้องมีการจับเสียมก่อน นะครับการจับเสียมก็จับเป็นรูปขอบสี่เหลี่ยม นะครับก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้า แต่การจับก็ต้องให้มันอยู่ในสเปคเดียวกัน ก็คือทางบนนะครับด้านบน ขนาดความกว้างก็120 เซน ด้านล่างก็120 เซน ความสูง140 เซน นะครับก็คือต้องวัดให้มันได้ ขนาดแล้วก็ได้ฉาก การจับแนวฉากคือเราต้องดิ่งนะครับดิ่งหนึ่งมุม นะครับดิ่งก่อน ถ้าเราใช้ประหลอดน้ำจับบางทีมันอาจจะเอียงได้ เพราะว่าประหลอดมันไม่แน่นอนเหมือนลูกดิ่ง นะครับเราต้องใช้ดิ่งจับก่อน แล้วก็ดึงเชือกนะครับบนล่าง หลังจากนั้นก็ทำการ จับเสียมนะครับตัวแนวดิ่งก่อน เหลือนั้นเราก็วัดแนวฉากออกไป นะครับมันก็จะได้ตาม กรอบที่เราวางไว้นะครับก็คือ120 คูณ 140ของช่องหน้าต่าง120ก็คือ ติด2บานนะครับหน้าต่างเป็นหน้าต่าง2บานเป็นบานกระจกนะครับ บานกระจกขอบอลูมิเนียม นะครับปิดเปิดได้ ไม่ใช่เป็นบานตายตัวนะครับคือสามารถเลื่อนได้ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ แต่งานมันจะยากตรงที่ เราต้องมาจับเสียมก่อน นะครับจับเสียมเสร็จถึงจะทำการฉาบ วันนี้ก็มาทำกัน2คนนะครับ ก็คือช่วยกันจับก่อน ซึ่งมันจะมี ช่องหน้าต่างนะครับจำนวน2ช่อง แล้วก็จะมีช่องประตูอีกนะครับจำนวน 2ช่อง
แมวไปไหน กินข้าวกัน
อย่างละ2ช่อง
สบายหรือเปล่า
งานก็อาจจะดูช้าหน่อยหนึ่ง นะครับเพราะมันเป็นงานที่ ดูเหมือนงานละเอียดนะครับ งานบางอย่างอาจจะช้างานบางอย่างอาจจะทำได้ไว นะครับเพราะว่างานบางอย่างต้องใช้ฝีมือ อันนี้คือช่องที่สองนะครับ หลังจากที่เราจับช่องแรกเสร็จไปก่อน ก็มาจับช่องที่สองต่อ แต่ว่าการจับเสี้ยมนะครับเราต้องจับจาก แนวดิ่งเสร็จแล้วก็เราไปจับตัวบนก่อนนะครับ ด้านบนของ ขอบหน้าต่างก่อน นะครับเราอาจจะดิ่งด้านซ้ายก็ดีด้านขวาก็ดี พอดิ่งเสร็จเราก็จับตัวนั้นก่อน แล้วเราก็ ไปจับตัวด้านบนนะครับ ด้านบนแล้วก็โค้งลงมาด้านล่าง ส่วนที่กำลังจับอยู่นี่คือ จับตัวสุดท้ายนะครับ หลังจากเราจับไปแล้ว3ด้าน อันนี้คือด้านสุดท้ายด้านล่าง ถ้าหากเราจับด้านล่างก่อน เวลาเราทำด้านบนมันจะลำบาก นะครับคือ ขีดปูนนะครับมันจะไหลลงมาใส่เสี้ยมที่เรา จับด้านล่างก่อน นะครับก็จะทำให้เสี้ยมเราเสียหายนะครับดังนั้นการจับเสี้ยม ก็คือจะไล่จากบนลงล่าง ไล่จากด้านข้างนะครับด้านข้าง แต่บางช่าง แต่กรณีบางช่างก็อาจจะไม่ได้ดิ่งนะครับคือ สามารถ ใช้ปรอทน้ำนะครับในการจับได้เลย แต่ว่ากรณีของผมนะครับเพื่อป้องกันมันเอียง นะครับเราจะต้อง ใช้แนวดิ่ง นะครับเป็น ตัวแรก นะครับคือหลังจากที่เราดิ่งเสร็จ ถึงได้จับฉากออกไปได้ คือมันจะแน่นอนกว่าเราใช้ปรอทน้ำนะครับ ปรอทน้ำอาจจะ95% อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าลูกดิ่งนี่คือ งาน 100% แคปเสียมจะต้อง เขาเรียกว่ามาเชนนะครับเชนอีกรอบหนึ่งนะครับ คือรอบแรกที่เราปาดปูนเราใส่สามเหลี่ยม เพื่อดึงเอาแนวเซตนะครับดึงเอาเหลี่ยมแหละ ดึงเอาเหลี่ยมเซต เราก็ทิ้งไว้ประมาณสัก10 นาทีนะครับ10 นาทีหรือ15 นาทีก็ได้ นะครับเราก็มาเชนตามหลังอีกรอบหนึ่ง เพื่อป้องกันไม่ให้เสียมมันแตกร้าวได้ ว่าช่วงที่เราจับรอบแรกเพราะมันเป็นปูนเค็มนะครับ ปูนเหนียวปูนเค็ม นะครับพอเราจับเสร็จปล่อยทิ้งไว้มันก็จะเริ่มแตก นะครับแตกเสร็จถึงจะ มาทำการ เชนนะครับทำหลัง ตอนนี้หน้าต่างก็เซตมาแล้วนะครับ2ช่อง ต่อไปเราก็จะมา จับเสี้ยมนะครับที่ บริเวณบานประตู ที่นี่บานใหญ่นะครับบานประตูขนาดความกว้าง120ความสูงก็2 เมตรปกตินะครับ ที่เป็นมาตรฐานของ ประตูนะครับประตูหน้าบ้าน ว่าถ้าก็เอาเมตรหนึ่งมันก็ อาจจะแคบไปนิดหนึ่ง นะครับดังนั้นเราต้องให้มันกว้างคือไม่ต่ำกว่า120เพราะว่าเดี๋ยวขอบเนียมอะไรมันกินไปอีกนะครับ มันก็จะเหลือไม่ถึง120เต็ม ถ้าเป็นช่องใหญ่ๆแบบนี้มันก็ทำง่ายนะครับ ถ้าเป็นเล็กๆมันก็อาจจะทำยาก ว่าสามเหลี่ยมของเรามันก็สูงอยู่ที่ ร้อยกว่านะครับ170บ้าง150บ้าง นะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสมา รีวิวให้ดูให้ชมกัน นะครับข้อนี้บางช่างก็อาจจะยังไม่เคยทำ นะครับก็สามารถเรียนรู้ ไปพร้อมๆกันได้นะครับ ว่าผมเองกว่าจะทำได้ก็ใช้เวลา นานพอสมควรเหมือนกันนะครับ ว่าการเป็นช่างปูนแรกๆก็อาจจะเริ่มจากการก่อนะครับการก่อการฉาบ ก่อได้ฉาบได้ ต่อไปก็จะเริ่มเรื่องจับเสี้ยม นะครับปูกระเบื้องอะไรเพราะว่างานปูนจะมีหลายอย่างหลายแขนง แตกต่างกันไป แต่ทางนี้ทางนั้นมันก็คือ เขาจะเรียกว่าช่างปูนนะครับ ช่างปูนจะไปได้หลายซิกแซกได้หลายแขนง ที่เป็นงานเกี่ยวกับปูนซีเมนต์ หรือว่างานคอนกรีต ไม่ว่าจะเป็นด้านโครงสร้างนะครับด้าน สำเร็จรูป นะครับก็ไปได้หลายแขนง การจับบางทีเราต้องใช้สามเหลี่ยมทาบ2ครั้งนะครับ คือทาบจากด้านฝั่งทางซ้าย แล้วเราก็มาทาบฝั่งทางขวา นะครับเพื่อเป็นการไล่ปูนอีกรอบหนึ่ง นะครับใช่ว่าเราจะทาบเพียงด้านเดียวนะครับ ถ้าเพียงด้านเดียวบางทีมันก็อาจจะเอียงได้ เราต้องทาบสองด้าน เสียมก็จะตรงนะครับสวยงาม เวลาเราฉาบก็ฉาบง่าย ไงก็ฝากติดตามชมตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวพามาชมผลงานนะครับ นะครับสำหรับการฉาบก็ต้องฉาบไปได้ขนาดความกว้าง10 เซน แล้วจากนี้มันถึง10 เซน เพราะว่าขอบอลูมิเนียมมันจะมีขนาด ความกว้างครับอยู่ที่10 เซน เราก็ต้องจับให้มันได้10 เซน นะครับหลังจากนั้นก็คือฉาบพอฉาบแล้วก็ เขาก็จะมาดูในเรื่องการติดตั้งนะครับติดตั้ง วงกบอลูมิเนียมตลอดจนบานนะครับ บานกระจก อันนี้คือประตูออกหลังบ้านนะครับตัวนี้ ขนาดความกว้าง80 เซน ขนาดความสูง2 เมตร แล้วก็จะมีตัวหน้าต่าง แต่ว่าเสาเราก็จับครับจับมุม นี่จับตั้งแต่เช้านะครับ ตั้งแต่เช้ามันก็จะแข็งไว ส่วนจับตอนบ่ายมันยังออกสีดำๆอยู่ แล้วพรุ่งนี้เราก็จะมาทำการฉาบ นะครับ สังเกตครับ อยู่ที่ประมาณ 10 เซน วงกบประตูวงกบหน้าต่างอยู่ที่ 10 เซนเหมือนกัน ถ้าเราทำ 9 เซน อลูมิเนียมก็จะเลยตัวนี้ออกมานะครับ เลยมาเซนหนึ่ง แล้วเราต้องทำให้อลูมิเนียมมันอยู่ในนี่เลยครับ อยู่ในขอบ เวลาอลูมิเนียมมายิงติดขอบมันก็จะอยู่เสมอเหลี่ยม เสมอเหลี่ยมที่เราฉาบ ตัวนี้คือจับเสี้ยมไว้ มาหน้าต่างก็สองช่อง นี่คือช่องที่หนึ่ง โอ้ ไก่อยู่เต็มจอพอดีเลยเนาะ <laughs> ไก่มาอยู่เต็มจอพอดีเลย ไก่ ตรงนี้คือช่องที่สอง อันนี้ขนาดความกว้าง 120 ขนาดความสูง 140 120 คูณ 140 เป็นบานกระจก ส่วนตัวนี้ก็ขนาดความกว้าง 120 120 ความสูง 2 เมตรนะครับ 120 คูณ 2 เมตร นี่เป็นบานประตูทางหน้านะครับ หน้าบ้าน นี่คือทางเข้า เสี้ยมทุกตัวก็จะจับอยู่ที่ 10 เซนทุกตัวนะครับ แล้วความกว้าง 10 เซนทุกตัว ก็จะออกไปโน่นครับ หน้าต่างสองช่อง ประตูหลังอีกหนึ่งช่อง รวมเป็นประตูสองหน้าต่างสอง ก็จะทำให้เหมือนลักษณะตัวนู้นนะครับ ทำเท่ากันนะครับ ประตู 120 หน้าต่างก็ 120 แต่ว่าหน้าต่างจะเป็นสองบานนะครับ หน้าต่างจะเป็นสองบาน วันนี้ก็เลยถือโอกาสมารีวิวให้ด้วยชมกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิป เพื่อนำมาเสนอให้ด้วยชมกันด้วยครับผม